พระคาถาชินบัญชรเมื่อเข้าใจความหมายจะยิ่งทรงอานุภาพยิ่ง
พระคาถาชินบัญชร ตั้งนะโมสามจบระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระลึกถึงสมเด็จโต ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา ขอให้ท่านรู้จักดูแลรักษากายและจิตใจให้ดี ทราบว่าตนเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หากต้องการบุตรธิดาควรได้บุตรธิดาสมใจ หากต้องการทรัพย์ไซร้ก็ควรได้ทรัพย์สมดังมุ่งหมาย อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ แม้เพราะเหตุดังกล่าวไว้ในเบื้องต้นนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้ห่างไกลจากกิเลส ตัดสิ้นเหตุแห่งสังสารวัฏ ควรค่าแก่อามิสบูชา และธรรมบูชา ตรัสไว้ดีแล้วว่า ยมทูตและยมราชมีจริง ท้าวเวสสุวรรณมีจริง ความตายมีจริง ความสุขก็มีจริง ดังนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุนราสภา พระพุทธเจ้าและพระนาราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพญามา ราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา มี 28 พระองค์คือ พระผู้ทรงพระนามว่า ตัณหังกระเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าจอมมุนีทั้งหมดนั้น สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐาน เหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณ อยู่ที่อก หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามะเก พระอนุรุทธอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโร กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคโว มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่าง ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัตเนนิจจังปฏิฏฐาสิคุณากโร พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ ปุณโณอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานราเตติลกามะมะ พระปุณณะพระอังคุริมานพระอุบาลี พระนันทะและพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแสและจุนเจิมที่หน้าผาก เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสวกาเอเตสีติมหาเถรา จิตวันโตชิโนรสา ชรันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัย และเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ รัตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตตะสุตกังทะชะคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมาละกัง พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมาปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทัชคะสูตรอยู่เบื้องหลัง คันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันทิตา พระคันธปริตพระโมรปริตและพระอนาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาบนนภากาศ จินะนานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพหิรัชตุปัทวา อนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบด้วยกำลังนานาชนิดมีศีล อาทิคุณอันมั่นคงสัตตประการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองทั้งเจ็ดชั้น อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคะอุปัทวะทุกข์ทั้งหลาย ทั้งภายนอกและภายในอันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุตฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหรันตังมะหีตะเล สัทธาปรินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีฉะนี้แล อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภวะปาริโตจรามิชินะปัญชเลติ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัจธรรม จึงชนะเสียซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินเจ้า พระพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดิ์เป็นนิจนิรันดรเทอญ สาธุ